สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวัน ก็เดินทางเข้าสู่วันเสาร์ละสุดสัปดาห์มีการแข่งขันฟุตบอลลีกกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ทั้ง ห้า ลีกดัง วันนี้นะครับที่เราจะไปพรีวิวอัปเดตความพร้อมก่อนเตะกันก็แน่นอนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ วันนี้ไปเลือกคู่ของเลสเตอร์เจอกับเชลซีอีกคู่หนึ่งเป็นที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับสตุตการ์ดเปิดบ้านเจอกับโบคุมเดี๋ยวนี้ไปลัดเลาะความพร้อมก่อนเกมนะครับอัปเดตให้ตรงนี้เลยว่าก่อนที่จะลงสนามวันนี้มีความพร้อมมากน้อยยังไงกันบ้างนะครับไปที่พรีเมียร์ลีกก่อนครับลงเตะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลสเตอร์ตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า เชลซีอันดับ สาม ของตารางคะแนนครับเลสเตอร์สามเกมหลังสุดในลีกเนี่ยได้เพียงแค่แต้มเดียวครับแล้วก็การเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ห้านัดก็ยังเพียงแค่ชนะหนเดียวเท่านั้นยังคงเป็นทีมที่อยู่โซนท้ายตารางคะแนนฟอร์มการเล่นยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับแนวรุกในฤดูกาลนี้เนี่ยหวังพึ่งเจมี่วาร์ดี้มากจนเกินไปนะถ้าวาร์ดี้ยิงไม่ได้คนอื่นก็หวังผลในการจบสกอร์ไม่ได้ง่ายครับวันนี้ปัญหาก็คืออับดุลฟาตาวูปีกตัวเก่งมีอาการบาดเจ็บรวมทั้งฟาคุนโดโบดารัตเต้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแกนหลักติดโทษแบนเท่ากับว่าขาดตัวรุกสองคนสำคัญไปทำให้แนวรุกของเลสเตอร์วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็น่าจะค่อนข้างมีปัญหาครับเกมรับที่ผ่านมาก็ยังน่าไว้ใจไม่ได้ สิบเอ็ด นัดเสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูครับวันนี้ข้อดีอย่างเดียวคือได้เล่นในบ้านความพร้อมน่าเป็นห่วงส่วนเชลซีเองสี่เกมหลังสุดก่อนไปพักเบรกทีมชาติชนะแค่เกมเดียวแต่ว่าเมื่อไปมองถึงโปรแกรมเชิงลึกของเชลซีเนี่ยเจอกับทีมโหดๆทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลถือว่าโปรแกรมหนักใช้ได้วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่พวกเขาเจอกับทีมที่ดูเล็กกว่าแล้วก็อยู่อันดับต่ำกว่าในตารางคะแนนเกมนี้ครับนักเตะอย่างโคพาเมอร์มาดูเอเก้เนโตนิโคลัสแจ็กสันไม่มีปัญหาพร้อมลงสนามได้หมดอีกอย่างหนึ่งเกมกลางสัปดาห์ที่เชลซีเนี่ยต้องลงไปเล่นในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่น่ากังวลเพราะว่าในบอลถ้วยตรงนั้นเนี่ยก็ใช้อีกชุดหนึ่งอยู่แล้ววันนี้ก็เป็นชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเต็มที่ไม่ต้องกังวลกับเกมช่วงกลางสัปดาห์ครับพอความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเลสเตอร์เองเป็นทีมที่ไม่ได้เหนียวแน่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วเวลาเล่นในบ้านกล้าได้กล้าเสียกล้าเปิดเกมรุกแล้วถ้าเล่นในสไตล์แบบนั้นเนี่ยเชลซีเองนะครับแม่นยำกว่าแล้วก็เฉียบคมกว่าแนวรุกดูแล้วศักยภาพดีกว่านะครับเชลซีเองก็จะค่อยๆอาศัยเกมรุกที่นะครับเฉียบคมกว่าเอาชนะเลสเตอร์ไปได้และเชื่อว่ากองหลังเลสเตอร์เองเอาไม่อยู่แน่ๆครับวันนี้เชลซีจะบุกเอาชนะเลสเตอร์และคว้าสามคะแนนได้เป็นอย่างน้อยครับนั่นคือคู่แรกนะครับที่พูดถึงกันไปขอบคุณมากนะครับถ้าอยากอัปเดตพรีวิวก่อนเตะความพร้อมตรงนี้ตามช่องกันได้เลยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแจ้งเตือนให้กำลังใจกันได้คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนะครับและสนทนาภาษาลูกหนังร่วมกัน แอท ไซน์ เอ ยู เก้าเก้า นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันอันนี้ลงเตะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสตุตการ์ดอันดับ สิบเอ็ด เจอโบคุมอันดับ สิบแปด หรือว่าบ๊วยของตารางสตุตการ์ดสี่เกมที่ผ่านมาชนะเกมเดียวในลีกแต่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอโปรแกรมโหดมากๆช่วงนั้นเจอบาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นแฟรงก์เฟิร์ตก็หนักสุดๆเลยวันนี้เจอกับของเบามากขึ้นและตัวเองได้เล่นในบ้านนักเตะทั้งเดมิโรวิชคิดฟูริกแล้วก็อันเดมิโย พวกเนี้ยพร้อมบุกลงสนามด้วยกันทั้งหมด ขณะที่โบคุมเองครับ ตอนนี้เป็นทีมเดียวในบุนเดสลีกาที่ยังชนะใครไม่เป็นเสมอ สอง แพ้ แปด ยิงได้ สิบ เสียถึง สามสิบ ลูก จากจำนวน สิบ นัดที่ลงเล่นไปในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเกมรับเป็นจุดอ่อนสูงมากๆ Head to Head คู่นี้เนี่ย โอ้โห ไปดูโบคุมเวลามาเยือนสตุตการ์ดเอาแค่ สอง ปีหลังสุดครับ แพ้กลับไปด้วยสกอร์ หนึ่งสี่ และ ศูนย์ห้า เชื่อว่าวันนี้สตุตการ์ดเองไม่ปล่อยให้โอกาสที่จะกลับมาคว้า สาม แต้ม เจอโปรแกรมที่ไม่ยากด้วย ควรจะเปิดเกมรุกในบ้าน จัดจ้านและเดินหน้าเอาชนะโบคุมไปได้แบบหายห่วงครับ วันนี้ สาม แต้มของสตุตการ์ดจะมาแบบไม่ยากเย็นครับนั่นคือทั้งหมดของรีวิวฟุตบอลวันนี้ที่พูดคุยกันนะครับ ไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ